ฮัลโหล
จ้ะ อัน <laughs> งวดที่แล้วน่ะ มันให้ ให้อะไรนะ ไอ้วันสุดท้ายนั่น
แปดหกสี่เหรอ
6 อะไรน่ะ 646 อะไรวันนั้นทำ ฟังไม่ทัน มันเข้า 3 ตัวอยู่เด้ ที่เฮียให้มาน่ะ
ผมให้ตัวเดียวแปดหกสี่ไง
เออ นั่นแหละ วันสุดท้ายบอกให้กันให้กันน่ะ
เอาตัดเลขผมให้ได้
ให้ให้เอาหกใส่หลักร้อย
ตัวหกสี่สี่หก
เออ ไอ้ ไอ้ ไอ้ที่ว่า อั่น วันนั้นฟังไม่ทันเลยกลับไปดูคลิป ไอ้
อืม
646 ว่างั้นน่ะ โอ้ยเสียดายฟังไม่ทัน
เออ ผมเล่น ผมผมเล่นหกหกสี่ไง
เออ
เออ
เฮียก็ถูก 3 ตัวนู่นสิ
ไม่ใช่มันมันออกหกสี่หกไม่ใช่หกหกสี่
เออ โอ
ไม่ได้สามตัว้
เออ ๆ มันก็ออกตัวสับกันอยู่ในนั้น
อืมแปดเดือนแล้วมันไม่ส่งมาเพิ่งส่งมาคราวนี้นะบอก
โอ
ผมบอกให้วันเต็มที่เลย
้ นั่น
อืม
แล้วเขาจะให้เราไหมล่ะงวดเนี่ย
แค่ยังไม่รู้นะใครให้มาผมก็ให้อ่ะ
จ้ะๆ
ผมให้หมดอ่ะ แต่เขาก็ถูกกันเยอะมากนี่ แถวตลาดผมบอกถูกเยอะเลย บางคนเขาก็ซื้อตรงๆเขาไม่ได้ซื้อกลับไงไม่ได้ซื้อของตัว
เออ อ้าว หนูไปบอกใครก็ไม่เชื่อ หนูบอกว่าวงใน วงใน ไม่มีใครเชื่อ
เออ ผมก็เพิ่งได้มางวดนี้นะเพราะว่าคนนี้เขาเคยได้สามแสนมาทีแล้วประมาณสักสี่ปี
อืม ป๊าดขึ้น
แต่ แต่ข้างในนะ
นาน ๆทีเขาส่งที
แล้วที
อย่างงี้เหรอคะเฮีย
ถ้าเขาได้มาเขาก็ส่งมาให้เพื่อนผมอีกทีนึง
โอ้ เราเราก็ต้องรออย่างเดียวสิ
เออเพื่อนผมบอกว่า
ถ้างั้นเนาะ
เออเพื่อนผมก็บอกว่าหมอซื้อตรงๆเลยไม่ต้องกลับ
อื้อหือคุณหมอ
มันบอก
โอ๊ย ให้เบิกทรัพย์ปลดหนี้สักงวดหน่อยเด้อ ถ้าได้มาน่ะ
ก็ก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่
จะรีบไปซื้อเลยงวดนี้น่ะ
แต่แต่ถ้าสมมุติว่าผมได้ผมก็บอกผมไม่หึงอ่ะอยากให้เขาถูกกันเยอะเนาะสงสารเขา
เออ จ้ะ ๆ ถ้าได้นี่ปกติจะได้ช่วงไหนคะ?
มันได้วันออกมั้งหรือว่าเออวันออกวันนั้นน่ะวันออก
โอ้ วันหวยออก
ที่ผมจะบอกแต่ผมโทรยังไงก็ไม่ติดไง
จ้ะ โอ้ก่อน
โทร
ก่อนหวยออกสักวัน
ไป
งี้ เขาไม่ให้เหรอ?
ไม่ให้ครับเพราะว่า
มันจะอั้น
เขาให้วันออก วันนั้นผมให้วันออกใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนออกวันหนึ่ง
อืม
ก็ให้ก่อนออกอยู่เดะวันนั้นน่ะก่อน
ถ้าถ้าถ้า
ก่อนออกอยู่ 1-2 วัน
เป็นไรนะถ้าถ้าผมได้ผมก็โทรไปบอกได้นะแต่จะติดหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะเบอร์จำเบอร์ผมไว้นะถ้าผมโทรไปอ่ะ
จ้ะ จ้า ๆ จะรีบรับเลย เพราะว่าเมมไว้แล้ว
เอาบางทีผมโทรไม่ติดโทรมาก็ได้เนาะ
จ้ะ ๆ
ครับ และที่คนให้เจ็ดหกสี่นั่นนะ
ก็น่าจะวันจันทร์เนี่ยค่ะ
เออเขาได้เลย
ก็เขาได้ของเขามาแล้ว แต่เขายังไม่ให้ เขาจะให้วันจันทร์
อ๋อ เออไม่เป็นไร
จ้ะ
ครับ ถ้าอาจารย์ก็โทรบอกผมได้เนาะผมผมจะเทียบเทียบดูอยู่หลายแห่งอยู่
จ้าๆ โอ้ ถ้ามันตรงกันเนาะ อัดเลย
ครับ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 โอเค แล้วก็ผมก็ได้ห้าแปดห้านะ
นั่นแล้วไม่
อืม
เออ
บอก
มันมัน ไอ้ห้าแปดห้านี่ได้มามาหลายวันแล้ว
อืม
แล้วผมก็ไม่ได้ตัดเล่นล่างอีกอ่ะ
เออ แล้วงวดนี้ชอบตัวไหนน่ะ ต่องวดน่ะ?
มันมันไม่รู้เนาะเพราะว่าเราต้องเอาเอาความที่ว่ามันเดาไม่ได้แล้วครับ มันต้องเอาที่ว่ามันเจ๋งๆหน่อยเท่านั้นแหละ
อืม ค่ะ ๆ
โอ้ เขาถูก
คือผมผมไม่ต้องผมจะไม่เชื่อเรื่องพระเรื่องฝันอะไรสักอย่างนะ
300,000 เหรอครับ?
อืม ๆ เอาล็อกเลยเนาะ เอาเลขล็อกเลย
เพราะเลขพวกนี้มันมันมีแต่ยังไงอ่ะพี่เดือนั่นเขาล็อกอายุนายกอีกนะ
อืม
ห้าแปดอ่ะ
เนาะ เมื่อกี้เนาะ เสียดายมากเลยไม่ได้ซื้อ
เออ อืมไม่เป็นไรยังมีโอกาสอยู่
อ้าว จ้ะ โอ๊ย ยัง อย่าเพิ่งนั่นเด้อ ให้มาอีกสักหน่อยเด้อ เพราะ
ว่าผมไม่ปรารถนาอย่างนี้
จะได้อัดเต็มที่หน่อยงวดนี้แหละตั้งใจจะซื้อเลยจ้ะ
แต่แต่ แต่แต่พวกผมถ้ามันได้มามันก็โทรบอกเลย
จ้ะ ๆ
ผมบอกว่าหมองวดนี้นะฟันเต็มที่เลยมีญาติบอกญาติ บางคนก็ไปได้ตัดเล่นหกสี่สี่หกอ่ะ
อืม
เล่นตรงตรง
โอ้
โอ๊ย
มีญาติบอกญาติเลยนะครับ
เดี๋ยวงวดนี้แหละตั้งใจอัดเต็มเหนี่ยวเลย กะรวยเลยนะเนี่ย กะปลดหนี้อะ
ก็ผมผมจะเขาก่อนน่ะเขาให้ผมอย่างนี้อ่ะแล้วผมก็ไม่ได้ตัดเล่นสองตัว
เออ
มันก็ออกสองตัวจริงๆอืม
โอ้เขา
ขนลุ
ผม
ก
เขา เขา เขาจะให้แบบนี้ตลอดเลย
ๆ ไม่ เขาแล้วแต่อารมณ์เขาจะให้
ไม่ไม่ครับ
อ้าว เหรอ
นะ
ไม่เรามันถ้าเขาไม่ถ้าเขาได้มานะจากข้างในเขาก็โทรบอก
อื
อืม
บอกเขา
ม
เป็น
อีกคนหนึ่งนะ
แล้วแต่เขาจะให้เรา
เป็น อ๋อ เป็นเพื่อนของคุณหมอ
เออแล้วคนนั้นเขามาบอกผมสนิท
เป็นเพื่อน
อ
กันเลยื
ม
ทุกครั้งเขาจะไม่พลาดเลย
โอ้ค่ะ
วันนี้ก็โทรมาบอกหมอฟันเต็มที่เลยนะทุกครั้งเลยนะเขาบอกงี้ไง
เออ โอ๊ย เนาะ พูดมาแล้วเจ็บใจ น่าจะไปอัดเยอะ ๆ ตั้งแต่แรก
มันมันยังไม่ได้ต้องอัดสองตัวด้วยครับ
เออ นั่นแหละ เราก็คิดว่ามันล็อกออก 3 ตัวแน่เลย
แต่มันใกล้เคียง
ว่างั้นน่ะ
มันใกล้เคียงกันติด
แต่วันสุดท้ายคุณหมออะโทรมาย้ำอยู่
ไม่ได้ เลยอ่ะ
มันซื้อไม่ทันไงวันสุดท้ายน่ะ มันดัง 46 แล้วมันอั้นไปหมด
ครับ
มันไปตรงหลายสำนัก
ให้เบอร์เดียวอั้นก็ต้องซื้อ
อืม เอางวดนี้
เขาจัด
งวดนี้ใกล้วันออกเลยใช่ไหมคะ?
ครับ
โอ้ ก็ดีเหมือนกันเนาะ จะได้ไม่ต้องอั้นเนาะ
ครับ
ครับ
รีบซื้อเลย แต่ขออย่างเดียวอย่าไปตรงเขา มันซื้อไม่ได้นะ
แต่ถ้าผมอยากจะรู้ว่าที่คนได้เจ็ดเจ็ดสี่หกมาน่ะ มันจะตรงกันหรือเปล่าไม่รู้ถ้าได้มานะ
ใช่ ๆ เดี๋ยวรอวันจันทร์ค่ะ
ถ้ามันก็จะ
เดี๋ยวลุ้นๆ
แข็งกันหน่อย
หนูก็รออยู่
เขารับปากว่าจะให้วันจันทร์
ผมจะเขียนดูอ่ะ
เออ เขา ห เขาจะให้หนูมาปล่อยวันจันทร์
ครับ
ค่ะ
มันกันอยู่ครับครับครับ
ใช่ ๆ เดี๋ยวรอ หนูก็รอเฮียอยู่เด้อ อย่าลืมเบิกทรัพย์เด้อ
ครับ
ขอปลดหนี้งวดรถ 6 ล้อหน่อย หนูเป็นหนี้อยู่ตั้ง 600,000
โอ้
อืม เหลืออยู่ 600,000 งวดรถ 6 ล้อน่ะ จะไปปิดงวดแล้วจะโอนมาเป็นชื่อตัวเองอะนะ
ก็ ไม่เป็นไรผมสาบานแล้วว่าเลิกไม่ได้
<laughs> เหมือนกัน <laughs> มันต้องเจอวงในอยู่ งี้ มันเลิกไม่ได้
ผมนึกว่าคุณไม่ดูมา
ค่ะ เอา ยังไงก็ฝากความหวังนะเฮียนะ
ครับครับครับ
จ้ะโทรถามดูเผื่อมาเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ไม่รบกวนแล้วค่ะ
คือคือ
ครับผม
คือคือเขาจะต้องได้วันใกล้ๆชิดอะเขาจะให้มา
โอ
ค่ะ ๆ เอาเอา
้
เดี๋ยวโทรอีกที
ครับครับ
อืม
จ้ะ
ครับ โอ้
หลอยโทรยังบ่ได้อยู่
หือ เป็นยังไงเบิกทรัพย์?
บ่ทันได้อยู่ เพิ่นย้านมันอั้นใกล้มื้อเลขออกว่าซั้น
โอ้
ผู้ใดบ่ท่า บ่พิมพ์รอเบิกทรัพย์ บ่ตามเบิกทรัพย์เสียใจคักคักงวดนี้ เบิกทรัพย์ก็เลยว่า โอ้ ฝากความหวังไว้คักแท้งวดนี้เนาะ
อ้าวแก ท่าน เป็น เป็นยังไงครับ คือว่า ท่านถูกบ่อยเหรอ
ก็ก็อย่าให้
หรือว่าไง?
อุ๊ย 8 ปีเขาส่งมาครั้งหนึ่ง โอ้ 8 เดือนเขาส่งมาครั้งหนึ่ง
เออ
เข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าเขาจะให้เราทุกรอบนะ ถ้าเลขหลุดจริง ๆ น่ะ เลขหลุดอีหลีนี่คือ แล้วแต่อารมณ์เขาสิส่งให้ แล้วก็โดนโดนคือจั่งเจ้าผู้หญิงน่ะ 3 ปีส่ง เขาก็ส่งมา
อืม
บ่ใช่ว่าเขาสิส่งตลอดเดะ
อืม
ถ้างั้นเขาก็หลุดชะทรายแหล้วเนาะ
ครับ
อืม
เอาเป็นว่า
ใช่นาน
รอรอเนาะ
ๆ เขาให้ที
ให้ FC รอนะครับ
แต่ว่า รอบนี้ขอลุ้นมาทีเถิด จะอัดจนปิด 6 ล้อ งวดนี้ปิดรถเก๋ง งวดหน้าจะปิดรถ
อืม
6 ล้อ
เออ แต่ว่าอ้าว
จะ จะได้หมดหนี้กัน
เบิกทรัพย์
จ๊ะ
ของเบิกทรัพย์ตัวไหนนะ?
53 กับ 59 นั่นเด้
53 กับ 59 เนาะ
มักมักค่ะ มักซื่อๆ
ของเบิกทรัพย์ แต่ว่าชุดลับวงในยังไม่ได้
วันจันทร์ของผู้หญิงวันจันทร์ แต่ของผู้ชายนี่ได้ยินแล้วไง วันใกล้ ๆ วัน
อา
เขากลัวเลขเขาซื้อไม่ได้มันดังเกินแต่ที่แน่
อืม ครับ
ๆ น่ะเบิกทรัพย์จะต้องไปอักเอาก่อน
ครับ อ้อ
แอดไลน์มาส่วนตัวเลยจ้ะ
พิมพ์รอไว้
0928618214 แอดไลน์มาส่วนตัวเลยสำหรับ FC เบิกทรัพย์ คนที่จะสร้างพญานาค
ครับ
จะให้ก่อน ค่ะ
อืม อ้าว ขอบคุณเบิกทรัพย์เนาะพิมพ์รอไว้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
FC ครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อ